สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจอคุณครูปุ่นในรายวิชาคณิตศาสตร์อยู่แล้วนะคะ เมื่อคลิปที่ผ่านมา เราเรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของมุม ซึ่งนักเรียนได้ทราบแล้วนะคะว่ามีสิ่งใดบ้างที่ประกอบไปด้วยมุมฉาก มาคลิปนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของมุมฉาก มุมตรง มุมแหลม แล้วก็มุมป้านนะคะ ในการกำหนดชนิดของมุมนะคะ เริ่มจากการสร้างมุมฉากและกำหนดขนาดมาตรฐานของ มุม หนึ่งมุมฉากนะคะ มาดูอันแรกเลยนะคะนักเรียนขา มาดูมุมที่มีขนาดหนึ่งมุมฉากเรียกว่ามุมฉาก มุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากเราเรียกว่ามุมแหลม มุมที่มีขนาดสองมุมฉากหนึ่งมุมฉากเก้าสิบองศาใช่ไหมคะลูกสองมุมฉากเราเรียกว่ามุมตรงหรือหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองจ้า นะคะ มุมที่มีขนาดใหญ่กว่า มุมฉาก มุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉากแต่เล็กกว่ามุมตรง เรียกว่ามุมป้าน แล้วมุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก มุมฉากเก้าสิบองศาใช่ไหมคะถ้ามากกว่ามุมฉากแต่เล็กกว่ามุมตรงซึ่งมุมตรงมีขนาดสองมุมฉากหนึ่งมุม หนึ่งมุมฉากเก้าสิบใช่ไหมคะนักเรียนจ๋าสองมุมฉากคือหนึ่งร้อยแปดสิบนะมุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉากแต่เล็กกว่ามุมตรงเราเรียกว่ามุมป้าน ได้กี่ชนิดแล้วคะลูก มุมที่มีขนาดหนึ่งมุมฉากเราเรียกว่ามุมฉากมุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากเราเรียกว่ามุมแหลม มุมที่มีขนาด สองมุมฉากหนึ่งมุมฉากเก้าสิบองศาใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าสองมุมฉากมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบองศา หรือเรียกว่ามุมตรงนั่นเองจ้า มุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉากแต่เล็กกว่ามุมตรง เรียกว่ามุมป้าน นะคะ อันนี้คือชนิดของมุมนะคะลูกค้าเรามาดูค่ะ ระบุว่าเป็นมุมฉากมุมตรงมุมแหลมหรือมุมป้าน มาติดตามกันเลยนะคะลูกว่า อ่ามาดูมุมแรกค่ะมุม เอ บี ซี หรือมุม ซี บี เอ ที่ครูเอ่ยมาเมื่อกี้คือเรียกชื่อมุม นักเรียนอย่าสับสนนะคะนักเรียนว่านักเรียนมุมนี้ชื่อว่ามุมอะไรมุม เอ บี ซี หรือมุม ซี บี เอ นะคะ เป็นมุมอะไรคะลูก เป็นมุมแหลม นะมุมแหลมมุมฉากมุมตรงมุมป้านอันนี้คือชนิดของมุม แต่ถ้าเรียกชื่อมุมนะคะไม่เหมือนกันนะคะนักเรียนคะมุม เอ บี ซี หรือมุม ซี บี เอ เป็นมุมแหลมเพราะมีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก นะคะ เล็กกว่ามุมฉากนะคะ มาดูมุมทางขวามือนะคะลูก มุม F E D หรือมุม D E F มุมอะไรคะลูก เป็นมุมฉากนะคะหนึ่งมุมฉาก นะคะ เหมือนกันไหมคะ มาดูตัวอย่างอีกค่ะ ระบุว่าเป็นมุมฉากมุมตรงมุมแหลมหรือมุมป้าน มุม G H I หรือมุม I H G เป็นมุมอะไรคะลูก เป็นมุมป้าน เพราะเป็นมุมที่ขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก นะ มีเป็นมุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก เราเรียกว่ามุมป้าน ต่อมาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะนักเรียนคะมุม J K L หรือมุม L K J มุมอะไรครับลูก มุมตรงนะคะ หรือสองมุมฉาก หนึ่งมุมฉากเก้าสิบสองมุมฉากหนึ่งร้อยแปดสิบองศา หรือมุมตรงนั่นเองครับ มาดูตัวอย่างนี้นะคะนักเรียน มุม M N O หรือมุม O N M อ่านอย่างไรก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ตัวที่ทำหน้าที่เป็นจุดยอดมุมนั้นต้องอยู่ตรงกลางนะคะบางคนอาจจะบอกว่ามุม O N M หรือมุม M N O มุมอะไรครับ มุมป้าน ซึ่งมุมป้านเป็นมุมที่มีขนาดใหญ่กว่า โทษนะคะนักเรียน เด็กหญิงมันตีลังกา โทษทีนะครับลูกแป๊บนึงนะครับ
<laughs> หนูจะรู้เหรอ รูปแบบมันไม่ได้ตีลังกา แต่ว่าเขาให้ดูรูปทรงมุมมันจะเป็นแบบนี้
ไม่ก่อนมันอยู่นี้แล้วหนูจับหยิบไงไม่รู้หนูจะไป
โอ้ย <laughs> เวิงเวิง นี่ หรือเปล่า อืม ถูกแล้วใช่ไหม
ต้องขอโทษด้วยนะคะนักเรียนวัยรุ่นไปหน่อยนะคะ นะคะมุม โอ เอ็น เอ็ม หรือมุม เอ็ม เอ็น โอ เป็นมุมป้านเพราะมีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก นะคะต่อมาดูตัวอย่างอีกมุมนึงนะคะนักเรียนมุม V W X หรือมุม X W V เป็นมุมแหลมเพราะมีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก นะคะ ได้กี่มุมแล้วเนาะ ดูตัวอย่างเลยค่ะนักเรียน มาดูตัวอย่างนี้นะคะมุม พี คิว อาร์ หรือมุม อาร์ คิว พี มุมอะไรครับลูกเป็นมุมแหลมเพราะมีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก เราเรียกว่ามุมแหลม นะ มุม เอ็กซ์ ที ยู หรือมุม ยู พี เอส เป็นมุมอะไรเนาะ เป็นมุมป้านเพราะมีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก ใหญ่กว่ามุมฉากนะคะนักเรียนเราเรียกว่ามุมป้านแต่ถ้าเล็กกว่ามุมฉากเราเรียกว่ามุมแหลม นะ งงไหมคะ ไม่งงนะคะ ลูกคุณครูเก่งอยู่แล้วนะคะ มาดูชนิดของมุมทวนอีกครั้งมุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากเราเรียกว่ามุมแหลม มุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉากเราเรียกว่ามุมป้าน มุมที่มีขนาดหนึ่งมุมฉากเราเรียกว่ามุมฉากมุมที่มีขนาด สองมุมฉาก หรือ หรืออะไรคะหรือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเราเรียกว่ามุมตรง นะ ได้กี่ชนิดแล้วคะ มุมที่มีขนาดเก้าสิบองศาเราเรียกว่ามุมฉากมุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากเราเรียกว่ามุมแหลมมุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉากเราเรียกว่ามุมป้าน มุมที่มีขนาดสองมุมฉาก เราเรียกว่ามุมตรง ใช่ไหมคะ ได้กี่ชนิดนะคะ มุมที่มีขนาดเก้าสิบองศาเราเรียกว่ามุมฉาก มุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากเราเรียกว่ามุมแหลมมุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉากเราเรียกว่ามุมป้านมุมที่มีขนาดสองมุมฉากเราเรียกว่ามุมอะไรนะจ๊ะ มุมตรงจ้า นะคะงงไหมคะ ไม่งงคนเก่งอยู่แล้วนะคะคนเก่งนะคะ อันนี้คือชนิดของมุม นะคะ อันนี้คือชนิดของมุมนะคะ ทำได้ไหมคะลูก ถ้าทำได้แล้วนักเรียนเปิด หนังสือแบบฝึกหัดหน้าห้าสิบ แบบฝึกหัดที่ แปดจุดหก เลยลูก เจอหรือยังหนังสือนะคะลูก เจอแล้วนะจ๊ะ เปิดหน้าแปดหน้าห้าสิบแบบฝึกหัดที่ แปดจุดหก เลยนะคะลูก ให้มาเติมคำตอบมาทำพร้อมๆกันเลยนะครับคนเก่ง นะคะ เขาบอกว่าให้เติมคำตอบ ซึ่ง มุมแหลม มุมแหลมได้แก่มุมอะไร นักเรียนก็เปิดไปในหนังสือหน้าห้าสิบเลยนะคะ มุมแหลม มุมแหลมนะคะ มุมแหลมก็คือมุม มุม เดี๋ยวยังคะ มุม ยู ที เอ็กซ์ อีกมุมนึงนะคะ นักเรียนมุมแหลมคือมุม เอ็ม พี จี ต่อไปมุมตรงค่ะ มีมุมเดียวนะคะ มุมตรงคือมุม เอฟ บี วาย หรือมุม วาย บี เอฟ นะคะ มุมป้านค่ะนักเรียนคะ มุมป้านคือมุม เอ็น โอ ซี หรือมุม ซี โอ เอ็น อีกมุมนึงนะคะ มุมป้าน มุม วี ดี เอส หรือมุม เอส ดี วี นะคะ สรุปนะคะ หน้าห้าสิบ แบบฝึกหัดที่ แปดจุดหก มุมแหลมมีสองมุมนะคะ คือมุม ยู ที เอ็กซ์ แล้วก็มุม เอ็ม พี จี มุมตรงคือมุม เอฟ บี วาย มุมป้านคือมุม เอ็น โอ ซี แล้วก็มุม วี ดี เอส เรามาเรียนรู้ชนิดของมุมกันนะคะ มุมที่มีขนาดหนึ่งมุมฉาก เราเรียกว่ามุม มุมฉาก มุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก เราเรียกว่ามุมแหลม มุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก เราเรียกว่ามุมป้าน มุมที่มีขนาดสองมุมฉาก เราเรียกว่ามุมตรง นะคะสำหรับหน้าห้าสิบทำเสร็จแล้วไม่ต้องส่ง เดี๋ยวครูจะเรียกตรวจทีหลังนะคะ คลิปนี้เจอกันแค่นี้นะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ ด้วยรักและห่วงใยจ้า คลิปนี้สวัสดีครับ คิดถึงทุกคนนะคะนักเรียน